สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่มาเจอกับทุกคนกับเมนูสำหรับครอบครัวนะคะ ข้าวมันไก่นั่นเองค่ะ ทำง่ายมากๆนะคะ ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ มาดูวันนี้คุณแม่จะใช้ตับไก่นะคะ แล้วก็มีกึ๋นไก่ค่ะ ส่วนของเนื้อไก่ก็จะมีตนส่วนของสะโพกนะคะ เนี่ยค่ะ ชิ้นก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเล็กหน่อย คุณแม่ทำสองชิ้นนะคะ แล้วก็มีน่องไก่ค่ะ สะโพกแล้วก็น่องนะคะ เนื้อสัมผัสเขามีความเหนียวนะคะ ก็จะอร่อยกว่า มาดูในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ นี่คือน้ำตาลกรวดนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ จะไปใส่ในหม้อต้มน้ำซุปนะคะ แล้วก็มีกระเทียมทุบ ใบเตย ตัวนี้จะเป็นก้านขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็รากผักชีไม่มีก็ใช้ก้านเอาค่ะ หอมได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้หัวไชเท้าค่ะ ปรุงรสด้วยตัวนี้นะคะ ก็คือเกลือ เพิ่มความหอมของน้ำซุปก็นี่ค่ะพริกไทยดำนะคะ นิดนึง น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยไก่ ก็ค่อยๆหย่อนลงไป หลังจากที่ใส่ไก่และเครื่องในทุกอย่างลงไปเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ รอให้เขาดีดตัวขึ้นมาเอง ระหว่างนั้นก็ช้อนฟองของ อ่าเศษไก่นะคะ ออกทิ้งเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราไม่ช้อนออก น้ำซุปของเราจะขุ่น การช้อนออกก็ทำให้น้ำซุปเราใสค่ะ คุณแม่จะต้มไก่แบบนี้นะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เวลาผ่านไป ยี่สิบ นาที ไก่คุณแม่ก็ลอยตัวขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะคะ คุณแม่ก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ไก่จะสุกพอดีนะคะ ถ้าเราต้มนานเกินไปเนื้อไก่จะหดแล้วก็มีความแข็งมากเกินไปจะทานไม่อร่อยค่ะ ตักไก่ออกหมดแล้วนะคะ คุณแม่ใส่ฟักอ่อนลงไปด้วยค่ะ คุณแม่นำไก่ที่ตักขึ้นนะคะ มาล้างแล้วก็แช่ในน้ำเย็นทันทีเลยค่ะ เนื่องจากว่าไก่ยังมีความร้อนอยู่นะคะ ถ้าเราไม่มาแช่หรือล้างในน้ำเย็น จะทำให้เนื้อไก่สุกมากเกินไปจะแข็งได้ค่ะ แล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เนื่องจากว่าไก่มีหนังไก่แล้วก็มีเครื่องปรุงในน้ำซุปค่ะ การล้างทำความสะอาดจะทำให้ไก่ที่เราวางไว้นะคะ ไม่เสียง่ายไม่บูด ไม่ต้องนำเข้าตู้เย็นก็อยู่ได้ทั้งวันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะสำคัญมากๆค่ะ ก็คือการหุงข้าวมันนะคะ เคล็ดลับและเทคนิคคุณแม่จะแนะนำนะคะ คุณแม่จะนำขิง หั่นแว่น กระเทียมบุบ แล้วก็รากผักชีนะคะ ผัดกับน้ำมันให้หอม แล้วก็ใส่เนยหรือมาการีนลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ความมันของเม็ดข้าว แล้วก็ทำให้เม็ดข้าวนะคะ เป็นเงาๆแล้วก็ไม่เละด้วยค่ะ เหตุผลที่คุณแม่ไม่ใช้หนังไก่นะคะ ในการผัดข้าว เนื่องจากว่าหนังไก่จะทำให้ข้าวบูดง่ายนะคะ ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้นาน วิธีนี้ที่คุณแม่แนะนำนะคะ เทคนิคนี้สามารถเก็บข้าวไว้ได้นานนะคะ ไม่เสียไม่บูดค่ะปรุงรสด้วยซอสหอย ซีอิ๊วขาว เกลือ น้ำตาลทราย แค่นี้ค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน แล้วก็มีความหอมนะคะ พอรสชาติได้ที่ แล้วเราจะนำข้าวที่ผัดนะคะ ใส่หม้อหุงข้าวเพื่อที่จะไปหุงเป็นข้าวมันค่ะข้าวที่ผัดเสร็จแล้วนะคะ ตักใส่หม้อหุงข้าวเลยค่ะ หุงกับน้ำเปล่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ สี่ถ้วยก็ได้ค่ะ ไม่ควรใช้น้ำต้มซุปไก่มาหุงนะคะ เนื่องจากว่ามีไขมันไก่จะทำให้ข้าวมันบูดง่ายแล้วก็เสียเร็ว เก็บไว้ได้ไม่นานค่ะ ขั้นตอนต่อไปมีความสำคัญไม่แพ้กับการทำข้าวมันนะคะ ก็คือน้ำจิ้มนั่นเอง น้ำจิ้มข้าวมันไก่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณแม่มาแนะนำสูตรที่ง่ายเครื่องปรุงไม่เยอะเลยค่ะ ทำง่าย คุณแม่นำทุกอย่างลงไปปั่นค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็ใช้ ครกตำก็ได้หรือจะหั่นก็ได้นะคะ ไม่ตำไม่ปั่นก็ได้ มีวิธีทำหลายวิธีค่ะ พอปั่นเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่จะมาใส่กระทะแล้วก็ตั้งไฟค่ะ เพื่อให้เกิดความร้อนนะคะ แล้วก็จะปรุงเครื่องปรุงเพิ่มที่เราไม่ได้ปั่นลงไปนะคะ ก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำเพื่อที่จะให้สีสันสวยงามนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ สีจะเข้มเกินไปค่ะ การที่นำน้ำจิ้มมาตั้งไฟให้สุกแบบนี้นะคะ จะทำให้ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ ไม่เปลี่ยนรสชาติแล้วก็ เก็บไว้ได้นาน สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วนำออกมาทานได้โดยที่รสชาติไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ เรามาประดับแล้วก็เพื่อเพิ่มเนื้อสัมผัสของตัวน้ำจิ้มนะคะ ด้วยขิงซอย พริกซอย แล้วก็ผักชีโรยหน้าค่ะ ข้าวมันที่หุงไว้ก็สุกแล้วนะคะ เรามาดูเลยค่ะ โอ้โห พอดีเลยนะคะ ข้าวไม่เละไม่แฉะค่ะ ก่อนเสิร์ฟก็นำใบเตยแล้วก็ส่วนต่างๆออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เมนูข้าวมันไก่คุณแม่นำมาฝากทุกคน ไม่ยากแล้วไม่ซับซ้อน ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ลองไปทำทานกันค่ะ สำหรับวันนี้คุณแม่ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ